สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาหาผลรวมนะคะ ของเลขหลักร้อยที่ไม่เรียงกันนะคะ เราจะหาผลรวมของเลขหลักร้อยที่ไม่ได้เรียงกัน มาบวกกันมากกว่า 10 จำนวนขึ้นไปนะคะ เราจะทำยังไงถ้าเราไม่นั่งบวกทีละตัวนะคะ เราจะมีวิธีในการหาผลรวมไหมเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะ อย่างตรงนี้นะคะ อาจจะมีตัวเลขทั้งหมด 15 จำนวนนะคะ 15 จำนวนตั้งแต่110 110 146 153 230 287 362 394 424 483 561 599 684 780 830 แล้วก็ 915 นะคะ ทุกตัว 15 จำนวนมาบวกกันนะคะ ตรงนี้ ตัวเลขไม่ได้เรียงกันใช่ไหมคะ เพิ่มขึ้นลดลงไม่คงที่ แต่แบบนี้เรียงจากน้อยไปหามากแล้วนะคะ แต่ถ้าตัวเลขยังไม่ได้เรียง คือสลับระหว่างน้อยมากมากน้อยไปเรื่อยๆยังไม่ได้เรียงจากน้อยไปหามากหรือมากไปหาน้อยแบบนี้ให้เรานำมาเรียง เรียงจากน้อยไปหามากจะดีที่สุดนะคะ เรียงจากน้อยไปหามากก่อนเสียเวลาไม่ถึง1นาทีนะคะ เอามาเรียงใหม่เรียงจากน้อยจำนวนที่น้อยสุดไปหาจำนวนที่มากสุดก่อน เวลาหาเราจะหาได้ง่ายกว่านะคะ แล้วก็ตัวเลขที่เป็นส่วนต่าง มันจะไม่เยอะ เราจะได้ไม่ต้องมาบวกลบมากในตอนหลังนะคะ แบบนี้เราเรียงมาแล้วจากน้อยสุดไปหามากสุดเรียงมาแล้วนะคะแล้วเราจะทำยังไง ก่อนอื่นนะคะ ขั้นแรกเลย B จะสร้างจำนวนใหม่ที่เรียงกันนะคะ สร้างจำนวนใหม่ขึ้นมา เราจะสร้างใหม่ขึ้นมาเป็นจำนวนที่เรียงกัน แล้วก็มีการเพิ่มขึ้นคงที่นะคะ โดยเราจะดูจากตัวแรกเนี่ยว่าเป็นเท่าไหร่ แต่ละตัวของเราเนี่ยจะไม่ให้ห่างจากตัวเลขเดิมมากนะคะ ไม่ให้ห่างมาก อย่างตัวนี้ ตัวแรกเป็น110เดี๋ยวบีจะสร้างตัวเลขชุดใหม่ขึ้นมา ที่เพิ่มขึ้นคงที่นะคะ110 ตรงนี้เดี๋ยวตัวแรกบีก็จะให้เป็น100ถ้วน แล้วก็บีจะให้เพิ่มขึ้นคงที่ทุกจำนวนนะคะ เพิ่มขึ้นคงที่ที่ 50 เพื่อจะได้เขียนง่ายๆนะคะ นับง่ายๆ ให้เพิ่มขึ้นทีละ 50 50 50 เป็นการเพิ่มขึ้นคงที่ไปเรื่อยๆนะคะ เพิ่มขึ้นคงที่ทีละ 50 ตัวแรก 100 ตัวต่อไปก็ต้องเป็น 150 ใช่ไหมคะ เพิ่มขึ้นคงที่เรื่อยๆทีละ 50 บีสร้างตัวเลขชุดใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ จาก 100 เพิ่มขึ้นคงที่ทีละ 50 มาจนถึงตัวสุดท้ายก็เป็นจำนวนสุดท้ายนะคะ เป็น 800 บวกกันนะคะ อันนี้ก็ทุกตัวก็บวกกันเหมือนกันนะคะ คราวนี้ ตัวใหม่ที่เราจำนวนใหม่ที่เราสร้างขึ้นใหม่เนี่ย มันสามารถหาผลลัพธ์ได้โดยใช้สูตรแล้วนะคะ เพราะว่า เราไม่ต้องมานั่งบวกทีละตัว เพราะว่าเขามีการเพิ่มขึ้นคงที่เราใช้สูตรในการหาผลลัพธ์ได้นะคะ แต่ตรงนี้เราใช้สูตรในการหาผลลัพธ์ไม่ได้ เพราะเขาเพิ่มขึ้นลดลงไม่ได้คงที่นะคะ เดี๋ยวตรงนี้ เราพักไว้ก่อนตรงนี้เราได้แล้วใช่ไหมคะ ได้ตัวเลขชุดใหม่มาแล้ว 15 จำนวนตัวใหม่ตามตัวเลขสีแดงนะคะ ต่อไปเราจะมาหาส่วนต่างขั้นที่2นะคะ เราจะมาหาส่วนต่างของ จำนวนตัวใหม่ของเรากับจำนวนที่เราต้องการหาผลรวมนะคะ จำนวนที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย เราเอาเป็นตัวตั้ง แล้วจำนวนที่ชุดที่เราต้องการหาผลรวมเนี่ย เราเอาเป็นตัวลบหรือตัว บวกนะคะ เอาจำนวนที่เราสร้างขึ้นใหม่เนี่ยเป็นตัวตั้ง อย่างตรงเนี้ย ผลต่าง จำนวนที่เราสร้างขึ้นใหม่เป็น100 ผลต่างต้องเป็นบวก10ใช่ไหมคะ เพราะ100น้อยกว่า110อยู่ 10 100ต้องบวกอีก10ถึงจะได้110ผลต่างก็คือบวก10แบบนี้นะคะแต่ถ้านี้ จำนวนที่เราสร้างขึ้นใหม่เป็น150มันมากกว่าตัวเดิมใช่ไหมคะ ผลต่างก็ต้องเป็นลบติดลบนะคะลบ150ลบเท่าไหร่ได้146ก็คือ150ลบ4แบบนี้ก็จะติดลบ4แบบนี้นะคะเราจะหาผลต่างของทุกตัวออกมาก่อนค่ะ ตรงนี้100กับ10ใช่ไหมคะ100ต้องบวก10ก็ผลต่างคือบวก10 150กับ146ผลต่างคือลบ4 200กับ153ผลต่างคือลบ47 250กับ230ผลต่างคือลบ20 300กับ287ผลต่างคือลบ13 350กับ362ผลต่างคือบวก12 400กับ394ผลต่างคือลบ6เดี๋ยวมาตรงนี้เลยนะคะ ต่อไป450กับ424ผลต่างคือลบ26 500กับ483ผลต่างคือลบ17 550กับ561ผลต่างคือบวก11 600กับ599ผลต่างคือลบ1 650กับ684ผลต่างคือบวก34 700กับ780ผลต่างคือบวก80 750กับ830ผลต่างก็คือบวก80 แล้วก็ตัวสุดท้าย 800 กับ 915 ผลต่างคือบวก 115 มาเขียนตรงนี้ก็ได้นะคะ บวก 115 เราจะมาหาผลรวมของตัวเลขชุดนี้ก่อนนะคะ ผลรวมของตัวเลขชุดนี้ ลบ เราจะจัดให้ลบอยู่กับลบ บวกอยู่กับบวกก่อนนะคะ จำนวนลบมีจำนวนอะไรบ้าง ก็ จำนวนลบนะคะ ชุดนี้ มีลบ4ลบ47ลบ20ลบ13นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ลบ6ลบ26ลบ17แล้วก็ตรงนี้ลบ1นะคะ เป็นจำนวนลบ เราจะเอาจำนวนลบทั้งหมดมารวมกัน ได้เป็นจำนวนหนึ่ง แล้วก็จำนวนบวกเป็นอีกจำนวนหนึ่งนะคะ จำนวนลบทั้งหมด ลบ4ลบ47ลบ20ลบ13ลบเหมือนกันให้เอาทั้งหมดมาบวกกันเลยนะคะ เพราะว่าเป็นลบเหมือนกัน แต่ว่าเครื่องหมายข้างหน้าผลรวมต้องเป็นเครื่องหมายลบนะคะ อันนี้เป็น51 71 81 82 83 84อันนี้ลบ84แล้วนะคะ ชุดแรกได้ลบ84อันนี้6กับ26เป็น30 32 42 49เป็น50เป็นลบ50นะคะ ตรงนี้ก็จะได้ออกมา ลบกับลบให้นำมาบวกกันเลยนะคะ8บวก5เป็น13ตรงนี้เราได้ลบ134ส่วนจำนวนบวกเราได้10บวก12 22 22บวก11เป็น33 33บวก34เป็น67ตรงนี้67ก่อนนะคะบวก67 80กับ80เป็น160 160บวกอีก115เป็น270 275ตรงนี้275จำนวนบวกของเราก็จะได้เท่ากับ จำนวนบวกของเราก็จะได้เท่ากับ7 5เป็น12 2ทด1 342นะคะ เขียนเครื่องหมายไว้ด้วยนะคะ ลบ134กับบวก342ก็จะเท่ากับนะคะ เท่ากับ342ลบ134นั่นเองนะคะ8 9 10 11 12 8 3ลบ3เหลือ0 3ลบ1เหลือได้208นะคะส่วนต่างคือ เขียนตรงนี้ไว้ด้วยส่วนต่างคือบวก208นะคะ ถ้าตรงนี้ถ้าส่วนต่างเราได้เป็นจำนวนบวก เดี๋ยวเราจะต้องนำไปบวกนะคะแต่ถ้า เครื่องหมายข้างหน้าส่วนต่างเป็นจำนวนลบ เราจะต้องนำไปลบนะคะใช้เครื่องหมายข้างหน้าเป็นเกณฑ์นะคะ ผลต่างของ จำนวนที่เราต้องการจะหาผลรวมกับจำนวนชุดใหม่ที่เราสร้างขึ้นมานะคะเป็น2บวก208นะคะเราพักไว้ก่อนแล้วเราก็จะมา ต่อไปเราจะมาหา ผลรวมของจำนวนชุดใหม่ที่เราสร้างขึ้นมานะคะจำนวนชุดใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาคือ100 150 200เนี่ยบวกกัน100บวก150บวก200บวก250บวก300บวกกันมาเรื่อยๆจนถึง800เนี่ย ผลรวมของเขาคือเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้มี15จำนวน15จำนวนเรามีสูตรลัดก็คือเราเอาจำนวนตรงกลางมาคูณกับจำนวนทั้งหมดใช่ไหมคะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าจำนวนตรงกลางคืออะไรมันมี15จำนวนเราก็ใช้สูตรในการหาค่าตรงกลางนะคะสูตรหาตรงกลางก็คือ สูตรหาตรงกลางนะคะ n บวก1ส่วน2นะคะ n บวก1ส่วน2 n ของเราคือจำนวนทั้งหมดก็คือ15จำนวน15บวก1ส่วน2นะคะ ก็จะได้เท่ากับ16ส่วน2ได้เขียนตรงนี้ ได้เท่ากับ16ส่วน2ก็คือ8นะคะ จำนวนที่อยู่กึ่งกลางก็คือ8เราก็นับไปจำนวนที่8 1 2 3 4 5 6 7 8 8คือตัวนี้8คือ450นะ ผลรวมนะคะก็คือจำนวนตรงกลางคือ450คูณกับจำนวนทั้งหมดจำนวนทั้งหมดคือ15 450คูณ15นะคะ เท่ากับ จะเห็นไหมคะเขียนตรงนี้0คูณ5ได้0 0คูณ5ได้0 45คูณ5 45คูณ5ได้225 225บวกกับ0ได้225ก็ใส่5ทดเอาไว้22 45คูณ1ได้45 45บวก22 5บวก2เป็น7 4บวกอีก2เป็น6ได้6,750นะคะ6,750คือ6,750คือผลรวมนะคะ ผลรวมของจำนวนชุดใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาชุดใหม่นะคะ พอเราได้ผลรวมของจำนวนชุดใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาแล้วเราได้ส่วนต่างระหว่างจำนวนที่เราจะหากับชุดใหม่แล้วเนี่ย ผลรวมของชุดใหม่คือ 6,750 เราก็เขียนตรงนี้ จำนวน 110 บวก 146 บวก 153 บวก 230 บวก 287 บวก 362 บวก 394 บวก 424 บวก 483 บวก 561 บวก 599 บวก 684 บวก 780 บวก 830 บวก 915 เนี่ย ได้เท่ากับ 6,750 ก็คือผลรวมของจำนวนชุดใหม่ที่เราสร้างขึ้นมา 6,750 มาบวกกับผลต่างของจำนวนที่เราต้องการจะหากับจำนวนชุดใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาผลต่างคือบวก 208 ตรงนี้เป็นบวกเราก็เอามาบวกนะคะ ถ้าผลต่างตรงนี้เราได้ลบเราก็ต้องเอามาลบ แต่อันนี้เราได้บวก แล้วก็มาบวกบวก 208 เท่ากับ 0 บวก 8 ได้ 8 5 5 บวก 0 เป็น 5 7 บวก 2 เป็น 9 6 ก็ดึงลงมา ได้ 6,958 นะคะ เป็นคำตอบ ตรงนี้คือคำตอบนะคะ ก็คือ ผลรวมของจำนวนชุดใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาบวกกับผลต่างคือบวก 208 ได้ 6,958 ก็คือผลรวมของจำนวนที่เราต้องการหาตัวเลขสีดำนี้นะคะ 6,958 ค่ะ อย่างถ้าตัวเลขน้อยๆ แล้วก็ใช้วิธีบวกไปเลยนะคะ ไม่ต้องใช้วิธีนี้ แต่ถ้าตัวเลขมันเยอะ เช่นอย่างเนี้ย 15 จำนวน 20 จำนวน 30 35 40 45 จำนวนเป็นต้นไปเนี้ย ก็นั่งบวกทีละตัวมันก็คิดว่าแบบนี้นะคะ เร็วกว่านะคะ แต่ว่าถ้าเป็นข้อสอบในห้องสอบเขาคงไม่ให้จำนวนมามากขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าข้อสอบไม่ได้มีข้อเดียวนะคะ เขาก็จะไม่ได้ให้มากขนาดนั้น ถ้าเป็นในชีวิตจริงเราก็อาจจะใช้เครื่องคิดเลขใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ได้มานั่งบวกทีละตัวอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นหลักวิธีการคิดว่า ถ้ามันมีจำนวนเลขเยอะๆแบบเนี้ย และเราไม่ต้องการบวกทีละตัว มันมีวิธีหาคำตอบได้ไหม ก็ Bee ก็นำวิธีนี้มานำเสนอนะคะ วันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ